อ่ะ ดีเทอร์มิแนนต์ นะคะ มีวิธีการหาค่าด้วยกันสองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือใช้หลักการคูณทแยง ค่าคูณลงลบค่าคูณขึ้น คูณทแยงนะคะ วิธีที่สองคือการกระจาย cofactor การกระจาย cofactor เราต้องหาค่า minor กับ cofactor ให้เป็นก่อน ถึงจะกระจาย cofactor ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแรกค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือโดยใช้การคูณทแยงนะคะ หลักการของมันค่ะ ให้เราจำไว้ว่า ค่าคูณลง อันนี้คือเครื่องหมายลบนะคะ ลบด้วยค่าคูณขึ้น เอาผลคูณลง ทุกเส้นนะคะ บวกกันลบด้วยค่าคูณขึ้นนะคะ ก็ถ้า ดีเทอร์มิแนนต์ หรือ matrix A นะคะ มีขนาด สองคูณสอง หาค่า ดีเทอร์มิแนนต์ A ก็ให้เอาสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมทางทแยงลงไปทางขวาค่ะ นี่เราเรียกว่าค่าคูณลง ให้เอาเลขที่อยู่ในตำแหน่ง A กับ D มาคูณกันค่ะ A คูณ D ลบด้วยค่าคูณขึ้น เลขที่อยู่ในตำแหน่ง C กับ B เอามาคูณกัน ก็กลายเป็นลบ C คูณ D C คูณ B นะคะ ก็หาคำตอบมาเรื่อยๆ คำตอบจะออกมาเป็นจำนวนจริงแค่จำนวนเดียวนะคะ ไม่มีหน่วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูตัวอย่าง ข้อหนึ่งค่ะ เขาให้เมทริกซ์มีขนาดเท่าไหร่คะ ข้อหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่ง มีหนึ่งแถวหนึ่งหลักนะคะ คำสั่งค่ะ ให้หาค่า สิบห้า สัญลักษณ์ขีดตรงแบบนี้คือคำสั่งให้หา ดีเทอร์มิแนนต์ นะคะ ไม่ใช่ค่าสมบูรณ์นะคะ เออ ในเรื่องของเมทริกซ์มันคือสัญลักษณ์ ดีเทอร์มิแนนต์ แต่ถ้าในเรื่องจำนวนจริงอ่ะ มันก็คือค่าสมบูรณ์นะคะ แยกเรื่องด้วย อ่ะ หาค่า ดีเทอร์มิแนนต์ ของเมทริกซ์ หนึ่งคูณหนึ่ง ก็ตอบตัวมันเองค่ะ คำตอบคือเท่าไหร่ สิบห้า ค่ะ แค่นี้แหละ หา ดีเทอร์มิแนนต์ ของสมาชิกเมทริกซ์ คือลบสิบสาม ก็ตอบ เท่าไหร่คะ ลบสิบสาม ค่ะ ต่อไปข้อสาม กำหนดเมทริกซ์ A มาให้ มีขนาดเท่าไหร่คะ สองคูณสอง สมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง แถวที่สองเป็นลบหนึ่ง สาม ทีนี้มันมีมันเป็นสองคูณสองแหละ มันต้องใช้หลักการและทีนี้ การคูณทแยงค่ะ คูณทแยง ค่าคูณลง ค่าคูณลง เลขอะไรคูณกันคะ หนึ่ง คูณสาม ลบด้วยค่าคูณขึ้น ลบหนึ่ง คูณสอง เมื่อแทนค่าตามสูตรคูณทแยงแล้วนะคะ ก็คำนวณค่าต่อค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้เป็น สาม ข้างหลัง ลบสอง ก็จะได้เท่ากับ ห้า ดีเทอร์มิแนนต์ A เท่ากับ ห้า ค่ะ แค่นี้แหละ เห็นไหม
แค่สองคูณสอง
อันนี้คือสองคูณสองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสามคูณสาม เดี๋ยวฟังก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เลื่อนขึ้นนะคะ เมทริกซ์ B มีขนาดเท่าไหร่คะ สามคูณสาม อ่ะ หาค่า ดีเทอร์มิแนนต์ ค่ะ หนึ่ง ลบสอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ลบหนึ่ง สอง สาม ทีนี้ค่ะ ถ้าสมาชิกมันเป็น สามคูณสาม ขึ้นไป ตั้งแต่ สามคูณสาม นะคะ เวลาเราจับคูณทแยงอะค่ะ มันต้องมีผลคูณด้วยกัน สาม เส้น นี่คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม เส้นที่สองกับเส้นที่สาม มันจับคูณกันครบสามตัวไหมคะ ไม่ครบ เพราะมันอยู่ตรงไหนคะ มันคืออยู่ตรงนี้ค่ะ แสดงว่าถ้าเราจะจับให้ครบสามตัว เราต้องเพิ่มสมาชิกในหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองไปต่อท้าย เพื่อให้เลขมันจับกันได้ครบนะคะ ก็เพิ่มสมาชิกในหลักที่หนึ่งเข้าไปค่ะ เป็นหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง สมาชิกในหลักที่สองค่ะ เป็น ลบสอง แล้วก็อะไรคะ สาม แล้วก็ สอง เพิ่มสมาชิกในหลักที่หนึ่งนะคะ อันนี้หลักที่สอง เพื่อเราจะได้คูณทแยงให้ครบนะคะ อ่ะ ทีนี้มาเขียนผลคูณก่อนค่ะ แถวที่หนึ่งค่ะ อะไรคูณกัน หนึ่งคูณสามคูณสาม แถวที่สองอะไรคูณกันคะ ลบสองคูณสองคูณ ลบหนึ่ง แถวที่สามอะไรคูณกันคะ หนึ่งคูณศูนย์คูณสอง ระหว่างแถวให้เอามาทำไมกันคะ บวกกันนะคะ อันนี้คือค่าคูณลง ลบด้วยค่าคูณขึ้นค่ะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม อ่ะ แถวที่หนึ่งอะไรคะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง คูณ สาม คูณ หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สองค่ะ สอง คูณ สอง คูณ หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สามค่ะ สาม คูณ ศูนย์ คูณ ลบสอง ปิด เสร็จแล้วก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เก้า บวกด้วย สี่ บวก เท่าไหร่ บวกเท่าไหร่
ห้า
บวก เออ เกรดเธอ เกรดเธอ ศูนย์
อะไร
เอ้า ก็เนี่ยได้ศูนย์เปล่าคูณกัน ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ค่ะ อุตส่าห์บอกว่าเกรดเธอแล้วเนี่ย ยังนึกไม่ออกอีก อ่ะ ต่อไปข้างหลังค่ะ ได้เท่าไหร่ ลบสามบวก สี่บวก ศูนย์ วงเล็บนี้ไม่ใช่วงเล็บเมทริกซ์นะ วงเล็บการคำนวณแค่นั้น อ่ะ ก้อนข้างหน้าค่ะ ได้เป็นอะไร สิบ สาม ลบกับค่าข้างหลังเป็น หนึ่ง เท่ากับ สิบ สอง เสร็จค่ะ นะ ไม่ยาก